คุณเห็นลูกบอลเล็กๆ ในมือผู้ชายนั่นไหม นั่นแหละคืออาวุธที่อันตรายที่สุดของเขา เขาขว้างมันออกไปได้อย่างง่ายดาย และลูกบอลนั้นก็กระเด้งกลับมาที่มือเขาได้อย่างแม่นยำทุกครั้ง แต่พอเห็นเขาแต่งตัวเรียบร้อยท่าทางสงบ ไม่มีใครเลยจะนึกออกว่าภายในตัวเขานั้นอันตรายและโหดร้ายขนาดไหน แค่เพราะนกตัวเล็กๆ ตัวหนึ่งมากินเม็ดข้าว เขาก็ฆ่ามันอย่างโหดเหี้ยม จนใครๆที่อยู่ในคุกยังต้องขนลุกแค่นึกถึง ไม่มีใครกล้ายุ่งกับเขา เพราะทุกคนรู้ดีว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในมือเขา มันคืออาวุธที่อันตรายเกินจะคาดคิด ความสามารถของเขาทำให้ทหารสนใจอย่างมาก พวกเขาเสนอข้อแลกเปลี่ยนให้ ถ้าเขายอมทำภารกิจที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ โทษของเขาจะลดลง 10 ปี แม้ว่าเขาจะเหลือเวลาแค่ 3 วันก่อนจะได้ปล่อยตัว เขาก็ตอบตกลงทันทีโดยไม่ลังเล เพราะในใจเขามีไฟแรงกล้าที่จะพิสูจน์ตัวเอง และก้าวข้ามขีดจำกัดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น องค์กรคราวติดตั้งระเบิดเล็ก ๆ ไว้ที่คอของเขา หากเขาพยายามหนีทุกอย่างจะจบลงทันที เมื่อถึงสถานที่ปฏิบัติการทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้น ทีมที่ได้รับมอบหมายให้ทำงานร่วมกับเขาเป็นอย่างที่เขาคาดไว้เลย คือไม่มีประโยชน์ ไม่สำคัญ และแปลกมาก ไม่มีใครในทีมที่ฉลาดพอจะหลีกเลี่ยงการเหยียบโคลนที่เขาเพิ่งเดินผ่าน และสถานการณ์ก็แย่ลง เมื่อเขาเห็นว่าในทีมมีสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายกับตัวชะมดแปลกๆ จากทั้งหมดนี้เขาตัดสินใจว่าคืนนี้ภารกิจนี้เขาจะทำคนเดียว สมาชิกคนสุดท้ายที่เข้าร่วมทีมดูเหมือนจะไม่เคยผ่านการต่อสู้มาเลยตลอดชีวิต และตลอดทางทุกคนยังคงทำตัวเหมือนไม่รู้ว่ามีอันตรายจริง ๆ รออยู่ข้างหน้า มีเพียงผู้ชายคนนั้นเท่านั้นที่นิ่งสงบคิดวางแผนทุกอย่างในใจ ท่ามกลางความมืดมิดของคืนนั้น ทุกคนเดินทางมาถึงเป้าหมายของภารกิจ เขาไม่อยากทนกับคนโง่พวกนั้นอีกต่อไป จึงกระโดดจากเครื่องบินก่อนคนอื่น เขาลงได้อย่างสมบูรณ์แบบในทะเล เพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจศัตรู เขาเริ่มว่ายน้ำอย่างเงียบๆไปยังชายหาดที่อยู่ไกลออกไป แต่แล้วก็เกิดเรื่องแปลกขึ้น เจ้าสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายชะมดที่เคยฆ่าทหารอีลิทไป 27 นายด้วยมือเปล่า ดันว่ายน้ำไม่เป็น และเริ่มจมลง ตามหลักการที่ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง เขารีบลงไปช่วยชีวิตมัน และลากขึ้นมาบนฝั่ง แต่พอวางมันลงบนพื้น มันก็แผ่ร่างนอนนิ่งเหมือนไม่มีชีวิต จริง ๆ แล้วมันรู้สึกถึงอันตราย และแกล้งตายเพื่อหลอกทุกคน และต้องยอมรับว่าทุกคนโดนมันหลอกอย่างสมบูรณ์รวมถึงคุณด้วย